อ่า โอเค
สบายดี
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีอ้าวสลับกันเนาะเออเข้าไปพ่อตำรวจทีนึงเข้าขับรถไปนะเข้าว่าสบายดีว่าสันเดตำรวจได้ยินบอกสวัสดีครับว่าสันเด
สลับกันเนาะ
สลับกันว่าคือจังซี่แหละ
เออ
ตื่นเช้ามามันง่วงเนาะอยากกินบักข้อขอบักข้อกินเด้อนี่
เออ
สาวทิพย์ของแท้เด้อ ถ้าอาจารย์มามอบ
ของแท้ของแท้แน่วะ
ของแท้ ต้องแท้ต้องแท้
เจ้าของสองเพลงเด้ต้องมาแบบนี้เด้
เออ
อืม
เจ้าของซองบ่ดังดอก แต่ว่า อยากกินบักข้อบ้านเพิ่น นี่ติดใจแก้วเมื่อวานเขาไปกินแก้วอยู่ที่รักสามหาเนาะบ่มีข้าวขัวมื้อนี้มีข้าวขัวเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
แก้วยังอยู่ที่เดิมอยู่
แซ่บขนาดนี้ จานเบิ่ง
อืม
แก้วพริกเกลือนี่แหละแต่เขาใส่ข้าวขัวหน่อยนึงเห็นปะบ่คือรักสามนะรักสามหาเนี่ยอาจสิมี
งาน งาน
มีเกลือมีพริกนิดนึงสำนั่นเองโอ้อันนี้ครบสูตร
สูตรสูตรบ่ใส่แต่รสดี
ขอจะถุงเลยเด้อสาวทิพย์
ใส่แป้งนัววะ
เออ
ไผล่ะสิขึ้นบัด
พระอันเหรอ
ว้าย <laughs> ถ้าขึ้นกงไม้เป็นลิงเป็นคางน่ะ
เออบ้าบ่เป็นหยังโยมขึ้นก็ได้เดี๋ยวโซเฟอร์ขึ้นเอง
เออ เออเอา
เออเอาจักถุงหนึ่งเด้อ
ห้ามห้ามว่างดินก็แล้วกัน
ของฝากของต้อน
ห้ามว่างดิน จับให้มัน
บ่ทันได้แก่ปานใด
เออโอ้กินได้ยังหมู่บ้านเนี่ยอืม
อืม
ยังหามว่างดินใช่ยัง
ห้ามห้าม
บ่ห้ามว่างดินเถอะเนอะ
บ่ให้ตกลงดินนะบ่
อ่าห้ามว่างดิน
หามว่างดิน
<laughs> ถ้าว่างดินว่าได้
โอ้เด็ดที่ละหมากก็ได้ตัวนี้ไหม
เออ
โอ้
เป็นพัวเป็นพัวนี่
เออคือดกแต่ว่าของบ้านเพิ่นเห็นไหม
คันยามของสมอก็มาให้เด้อกกนั่น
บ้าโอ้ย ดกเสย
กกมาสมมาสมอ แม่อันไอ้แก้วเผาแมงวันเด้อไอ้แก้ว
อ่าเถอะ
เผาแมงวันเด้อ
สู้บ่ได้ทั่วบ่คอย
ซุ่ม
หน่วยซ้ำไข่เป็ดนี่เว้ย
อาจารย์บอกฟังอยู่ว่า
บ่คอบ้าน
เจ้าสร้างแต่บ้านคนอื่นบ้านเจ้าของบ่สร้างเอาเพิ่นคือบ่สร้างเพิ่นยังโสดเพิ่นว่าเลยว่า โอ้ แบบนี้ค่อยต้อง
บัดเสียเทือนห่อคอยสร้าง
ค่อย เออ อิหยังก็
อืม
ไว้ทาสางเฮือนห่อบัดเดียวเลย
เออเนาะเครื่องหอมบัดเดียวเลยเนาะ ค่อยอะไรสิมอบเพลงอันนี้ให้เจ้า
สร้างเฮือนห่อล่อเดียวมันสิง่าย
ฝากหักข้ามฟ้า
มา
เบา
คนดี
สาวเล่าวอเมริกาเห็นไหมก็เคยฟังอยู่เออนี่แหละชีวิตเพิ่นคือสิมักเพลงนี่เนาะ
เดี๋ยว เออ
บ่แม่นมักผัวเฒ่าบ่
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันได้เพลงนี้นะ
เออข่อยก็ยังฟังอยู่ขึ้น
คิดว่าน้องตาก็น่าจะมักเพลงนี้แหละ
มาร์คเปิดขึ้นรถน้ำกันเนี่ยนะ
เพลงเล่าน่ะได้
เออขึ้นรถน้ำกันเปิดเลยสองเพลงเนี่ยแหละ
โอ้
เอาผู้เฒ่า
เอาอันนั้นชาวไวทีนบ่แม่
คนนี้ไง
บ่าวเท้าชาวไวทีนที่ตัวนั้น
เออผู้บ่าวเฒ่าเพลงที่สองก็ต้องเป็นไผว่าเฒ่ากันนะฮักกันเลยแหม
ตาไว้ทีน <laughs>
คนอยู่ในช่วงความรักเนาะ in love ยัง
อินไปอินมาเดี๋ยวนี้ท่านได้เพิงบับลงนี่
อุ้ยฮัก
ว่าเป็นหยัง
ฮักเอาเป็นงาลงพี่จุลุมโลดสบายจะบ่เมื่อยไอ้พุ่นตัวเป็นผัวลายๆนะ
บ่เมื่อยอายหรือว่าบ่เมื่อยผู้จับท่านได้ก็บ่จักเลย
คันคันเฮาห้านงาเนี่ยมันจะบ่เป็นหน่วยเด้
เออ
แม่นบ่
อ่า
เออนั่นแหละย่านว่าเป็นหน่วย
บ่เป็นหน่วยเลย
โอ้บ่ฮักเอากิ่งหยอดมันได้อยู่
อืม
อยู่บ้านเนี่ยเขาเขาเจ้าห้านงามันน่ะมันจะบ่เป็นหน่วย
อืม
สั่นเก็บต่อไปไอ้
สัวไอ้สัวมันสิโป่งไหมสัวมันสิใหญ่
เก็บไปเลยได้อยู่
เว้ย
สิแก่แล้ว
สั่นเฮาลองมากินข้าวก่อนบ่แล้วให้น้องๆเขาเก็บให้อีกก็ได้
เนาะ
แม่นจังบ่เมื่อย
เออได้ยินว่าไล่แมลงวันอยู่อาจารย์สันเศร้าก็เนาะอาหารเศร้าบ้านเพิ่น
แต่เบิ่งว่ามีหยังแหน่อาหารเช้าบ้านเฮาไปอีกแล้ว
อ่า นะ
เครื่องมีเครื่องอันในสวนครัวเฮาแน่แล้วก็มี
พอดีเอาหัดผ้าเบียงเด้
บ่เป็นหยังเดี๋ยวไปรับพรทำบุญตอนเช้ากัน
ไป
ไปนิมนต์อาจารย์
ข้อหวาน
อ่านิมนต์
วันเป็นตา
ข้อขอทั้งเนื้อขอทั้งไก่บ่คือกันอีกเด้
พอเนื้อมันปลายเขาได้ปะ
อ้าวยาบ่
กินนมมือเล็กป๋องไหมกินนมแม่
กินแม่นับ นับเพื่อบ่ได้
<laughs> ว่าตัวน้อยสวัสดีจ้า
เนี่ยถ่ายกันเป็นพอลูกคืนเลยได้เนี่ยเนาะ
เออเออ
แม่นก็มันปลูกหน่อยเด้
อ่าหลวงตาเออ